ครับ ว่าเป็นหอมหยังหอมหยังครับ บ่าวจารย์ เฮ็ดงานอยู่ศูนย์ครับ อยู่ผู้เดียว ว่าหอมหยังหอมหยังครับมัน ได้แท้มันหอมดอกไข่เน่าครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อดอกไข่เน่าครับ โอ้กำลังเป็นดอก อ๋อย่ามมือเลี้ยงมาแดดอ่อนๆหอม ดอกไข่เน่าครับ หรือดอกข้าวหมอก นี่แหละครับบางท่านบางคน อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เป็นลักษณะอย่างสี่ครับโอ้อยากมีกล่องไงสู้หมดดิ บ่มีเงินซื้อเด้อผู้ขานี่ นะครับก็เลยเอากล่อง หน่อยเนี่ยแหละครับ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง กับบางท่านบางคน เดี๋ยวบ่าวจารย์ ซูมใกล้ๆให้ดูเบิ่งแหน่ครับ โอ้ยผู้ขาบ่มีกล่องใหญ่ครับ ขอโทษขออภัยทุกท่านครับ เท่าที่เบิ่งได้เห็นได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ดอกไข่เน่า ไข่เน่าครับ แต่ว่าหอมครับผู้เฒ่าโบราณ บ่าวจารย์เคยเว้าสู่ฟังไปแล้วครับ เมื่อนี้เห็นมันหอมหวนซะเหลือเกินก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับเป็นจังซี่ครับ ดอกไข่เน่าพี่น้อง โอ้หอม ครับบางท่านบางคนก็ว่าห้อยบ่าวจารย์ ภาษาท้องถิ่น ว่าจังใดว่าซั่นฮะลางคนคอมเมนต์มาอยู่ครับ คือว่าเบิ่งใน เขาเบิ่งกูกอกกูเกิลแน่ว่าซั่นว่ามันแม่นบ่ว่าซั่นครับ โอ้ยบ่าวจารย์ก็เบิ่งอยู่ครับบ่าวจารย์ก็บ่ฮู้จัก Google ครับย่าน Google บ่ฮู้จักภาษาอีสานครับ อันนี้เป็น ภาษาอีสานครับบ่าวจารย์คนอีสาน บ่าวจารย์ก็ เปิกอยู่ครับ กับเฮียนบ่สูงอาศัยปราชญ์ชาวบ้าน นะครับจากครูบาอาจารย์แน่ บอกสู่ฟังกับไปศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้านภาษาอีสานครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ท่านที่ ว่าคือบอกเขาเบิ่งใน Google นะครับ บ่าวจารย์รู้จักแต่ภาษาอีสานครับ ก็เลยเว้าภาษาอีสาน บ่รู้ว่า Google รู้จักภาษาอีสานบ่ครับ อันนี้คำมอกหลวงมันก็เอิ้นครับภาษาอีสานมันจะเป็นจังซี่ครับแต่ท้องถิ่นอื่นจัก จะเอิ้นว่าจังไดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกหอมครับ ดอกไข่เน่า ผู้เฒ่าโบราณพระเอิ้นว่าดอกไข่เน่า ก็เลยไข่เน่ามานํครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเรื่อยครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปเฮ็ดยาโบราณให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับเอามาปลูกไว้หลายปีแล้ว นะครับเอามาอนุรักษ์ไว้ ดอกไสไข่เน่าครับอยู่นี่มีเบิดครับ แต่บ่าวจารย์รู้จักแต่ภาษาท้องถิ่นอีสาน ท้องถิ่นอื่นบ่ฮู้ครับว่าจักเพิ่นเอิ้นอีหยังเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับทันทีเบิ่ง Google เป็นกับเขาเบิ่ง Google ครับ บ่าวจารย์เบิ่ง Google บ่เป็นยัน Google บ่รู้จักภาษาอีสานพะนาวา <laughs> โอ้ยบ่คิดมากผู้ขาก็ปึกอยู่ครับ บ่ได้เรียนสูงครับ อันนี้ดอก มันแห้งเลยตัวนี่ดอก ห่อสะพายคุ้ยนี่ไหม ครับอันนี้ก็มีครับ โอ้ดอกมันแห้งแล้วครับนี่ดอกห่อสะพายคุ้ยเด้อครับเด้อ ห่อสะพายควายว่าซั่น หรือห้อยพายควายนะครับ เอาละครับบัดนี้สิ พาพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดยาโบราณให้พี่น้องเบิ่งครับ บางท่านบางคนก็คอมเมนต์มาว่าบ่าวจารย์ สูตรยาโบราณ เก่าๆเพิ่นเฮ็ดจังได เฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่าซั่น นะครับพอดีก็ บ่าวจารย์ก็สิเฮ็ด ให้เบิ่งครับ บ่าวจารย์ไปศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้านหลายๆปราชญ์ นะครับบ่าวจารย์ก็เรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ศึกษาจากตำรับตำราแน่จากครูบาอาจารย์แน่นะครับ อันนี้เป็นหยังวะตีอันนี้เป็น ไอ้มะขามเลือดเครือนะครับเป็นลักษณะสีเลยครับเด้อ นะครับ มะขามเครือ ผู้เฒ่าโบราณก็ว่าเครือมะขามเครือ บ่าวจารย์ก็ไทยทำไปให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับศึกษาสรรพคุณ นะครับมะขามเครือ แล้วต่อมานี่แม่นหยัง อันนี้ต้นผักอีกุ้มครับ กุ้มน้ำนะครับกุ้มบกกุ้มน้ำ กับสรรพคุณเดียวกันครับ บ่าวจารย์ก็ ศึกษาจากป่าชาวบ้านเพิ่นเว้าจังใดผมก็ เอามาบอกสู่ฟังคือเก่าครับ เพิ่นว่าผักกุ้ม ในสูตรแต่ละสูตรแต่ละหมอ นะครับแต่ละตำรา ป่าชาวบ้านหมอยาเก่าๆเพิ่นสิ บ่คือกันนะครับแล้วแต่ตำราไผตำรามันนะครับเด้อบาด ทุก ท่านสังเกตครับ มะขามเลือดเครือมาเปลี่ยนจังซี่ครับ ตรวจมันไทยถ้ำให้ไปเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตัดออกแล้วเป็นลักษณะจังซี่ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ด ผ้ายาโบราณให้เบิ่งครับเห็นผู้เฒ่า กลุ่มหนึ่งนะครับ เพิ่นเคยบอกสู่ฟังว่า ไปสอบเพิ่นแล้วว่า เพิ่นเอาใส่กันเนี่ย ต้มใส่กันว่าแก่อีหยัง นะครับ สองอย่างเนี่ยใส่สามอย่างก็ได้ว่าซั่น สองอย่างนี่ต้มใส่กัน แก้มือชาขาลอยนะครับ เพิ่นบอกซ้ำนั่นครับแก้มือชาขาลอยเพิ่นกินประจำมาสั่นผู้เฒ่าโบราณ ถ้ามีสูตรนี้นะครับถ้าเห็น เอามาต้มกินรสว่าสั่น มือชาขาลอยเนี่ยก็เศร้า นะครับบำรุงเลือดได้พร้อมประมาณนั้นครับ ต้นสมุนไพรแต่ละอย่างนี่ บ่าวจานาไทยทำให้พี่น้องเบิ่งบอกสรรพคุณ แต่ละต้นแต่ละต้นแล้ว ก็แล้วแต่ ป่าชาวบ้านตำราของไผของมันครับเอามา ใส่กัน ถ้ายุคใหม่ เพิ่นก็สิว่า บางท่านบางหมอก็ว่าพิกัด บางท่านบางหมอก็ว่ากุ้ม นะครับก็แล้วแต่ สิเอิ้นสิว่าไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวอาจารย์สิ เฮ็ดให้เบิ่งครับ ยาโบราณเพิ่นสิเฮ็ดจังใดเพิ่นสิเฮ็ด วิธีใดนะครับบ่าวอาจารย์ไปศึกษาเบิ่งจากป่าชาวบ้านมาแล้วครับ ครับอันนี้เคี่ยอ้อยสามสวนครับ หรือชะเอมไทยเพิ่นก็เอิ้นนะครับบ่าวอาจารย์ว่าปลูกไว้อยู่ ศูนย์เรียนรู้นี่นะครับอยู่ พอดีเอาเขี้ยหน่อยมาใส่ครับ ตัดเขี้ยหน่อยมาพอประมาณนะครับซ้ำกันกับผ้าออกเดียวจะเป็นจังซี่ครับ ชะเอมไทยหรือว่าอ้อยสามสวนครับมีมาแต่โบราณแล้วล่ะผู้เฒ่าโบราณบอกสู่ฟัง ตัวนี้ทำ ไปบำรุงปอดเจริญอาหาร เห็นให้ยา รสกลมกล่อมครับ จะมีรสหวานครับ เดี๋ยวจะเบิ่งวิธีมัดครับ แต่ว่าเป็นมัดยังไงบ่าวอาจารย์ไปศึกษาเบิ่งแล้วครับ นะครับเดี๋ยวสิไปมัดให้เบิ่งครับ ผู้เฒ่าโบราณเป็นสอบบ่าวอาจารย์ก็สอบว่าเป็นหยังจังผ้าจังสี่ครับแต่ก่อนเป็นสิผ้าจังสี่ครับ ผู้เฒ่าโบราณนั่น เพิ่นเลยบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิปัดชาวบ้านหรือภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นสิผ้าครับ ผ้าเป็นซีกๆ เป็นหยังจังผ้าจังสี่ครับเพิ่นบอกว่า ปริมาณมันครับมันจังบ่จืดง่ายว่าซั่น บางท่านบางคนว่า ต้องตัดเป็นจังซี่แล้วก็มาผ่าครับผ่า3ซีก4ซีกโดยปริมาณ ต่อแล้วครับเป็นหยังจังผ่าครับ เอามันจังบ่จืดง่ายว่าซั่น ยาโบราณเนี่ยมันต้อง ใส่ไว้ที่ต้มนะครับ ต้มกินไปเรื่อยๆครับ ต้มกินไปเรื่อยๆบ่ต้อง เคี่ยวกินบางท่านบางคนธาตุบางคนอยากดีไว้หลายครับ ธาตุที่ปรับบ่ท่านเพิ่นก็เลยผู้ปัญญาของเพิ่นเลย บอกว่า ใส่ไว้ที่พามาตะกอนครับ กาแล้วก็เอา ย่างเราจะทอกันครับ อันนี้สูตร แก้ มึนซ่าตีนซ่าขาลอยเด้อว่าท่านนะครับผู้เฒ่าโบราณบอกสู่ฟังครับ มือนี้พาเบิดมือครับ มันสิคำก้อนเลยยัน พี่น้องเบิ้งบ่ท่านก็เลยมา มัดให้เบิ้งครับ เอาสะเอมไทยนะครับอย่างละเท่ากันเด้อว่าท่านว่า สามซีก สามซีก สะเอมไทยกับสามซีก แล้วก็เอา เครือ มะขามเครือเลียดมะขามเลียดเครือเนี่ยครับอยากหายากอยู่ครับมะขามเครือเลียดเนี่ยก็ใส่ยางละสามเหมือนกันครับ ใส่ยางละสาม นะครับแล้วก็เอา ต้นผักกุ้มนะครับผักกุ้มก็ใส่สาม ผักกุ้มใส่สาม เอาใส่เอ็มไทยใส่พ่อ กลมๆจากน้อย นะครับแล้วก็เอามา ผักกุ้มเนี่ยใส่ซีหรือใส่หาก็ได้ว่าท่านว่า พวกผักกุ้มนี่ มันสิเฮ็ด ให้เส้นเอ็นนะครับ แข็งแรง นะครับ บำรุงเส้นเอ็น ขยายเส้นเลือด สลายขยายเส้นเลือดแล้ว โอ้เอาตรงมือออกก่อนพายาหัวกันแล้วครับจับวัฒนัด ตรงมือออกกัน พายาวัฒนัดเป็นไงพายาหัวกันมากครับ พายาเบิดมือครับ บาง ครูบาอาจารย์ เพิ่นเคย เล่าสู่ฟังเพิ่นเคยเห็นในเบิ่งจังซี่นะครับเด้อ <coughs> เอาย่างละให้ผักกุ้มหลายก็ได้หรือย่างละเท่าๆกันก็ได้ซ้ำกำมือเนี่ยเพิ่นเรียกว่ากำมือนี่ครับ ผ้าแล้วซ้ำกำมือจังซี่ล่ะ ผู้เฒ่าโบราณ ว่ามันจังบ่จืดง่ายการผ้าเนี่ยว่าซั่น นะครับเลี้ยงกระทอกันกับการพา จับเต็มกำมือนะครับเป็นว่ากำมือหนึ่ง มัดหนึ่งนะครับแต่ละหมอได้ครับ อันนี้ เพิ่นสิใส่ตอกครับ ตอกกระจักมาเรียบร้อยแล้ว นะครับวิธีมัดนะครับ มัดหัวมัดท้าย ประมาณนี้แหละครับ เป็นยาหมอมัด เป็นยาโบราณครับโบราณเพิ่น ภูมิปัญญาเก่าๆป่าชาวบ้านเพิ่นเคยเฮ็ดจังซี่ครับ บัดได้แท้ถามว่าเป็นหยังจัง อะไร ผ่าเป็นซีก มันจังนั่นจืดมันก็กินได้โดนว่าท่านยากับออกสม่ำเสมอกัน นะครับประมาณนั้นครับผู้เฒ่าเลยบอกสู่ฟังวางสั่นล่ะ สมัยโบราณนะครับใส่ตอกมัด บ่าวจางเลยเฮ็ด บางท่านบางคนว่าเฮ็ดยาโบราณในเบิ่งแน่บ่าวจางเพิ่นเฮ็ดจังได นะครับอันนี้บ่าวจางเฮ็ดในเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับประมาณนี้ครับ นั่น นี่ครับเป็นจังซี่แล้วครับ พอมัดแล้วนะครับ แต่ละหมอครับซ้ำนี้ครับแต่ละหมอครับประมาณนี้ อันนี้มา ขามเครือเลือด นี่กับบำรุงเลือดขับเลือดเฮ็ดให้เลือดแล่น สะเอมไทยหรืออ้อยซ้ำสวน ก็จะเลื่อนอาหารปรุงยากลมกล่อม นะครับบำรุงปอดนะครับท่าน ที่สนใจสมุนไพรไทยเลยครับเด้อนะครับศึกษาไม่แต่ละต้นแต่ละอย่างนะครับ บ่าวอาจารย์ศึกษามา40 ปียังไม่จบอยู่ครับ สมุนไพรไทยนี้เป็นร้อยๆพันๆชนิดครับ ศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้านแน่ นะครับจากแต่ละท้องถิ่นมันสิเอิ้นบ่คือกันนะครับให้สังเกตด้วยพิจารณา นะครับ บ่าวอาจารย์เนี่ยมัก สอแสวงหาสมุนไพรครับ สมัยแต่ก่อนเคย จาก เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ นะครับเคยไป ออกทุกดวงน้ำเพิ่นครับ เพิ่นก็บอกสมุนไพรแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็ชื่อได้ บ่เบิดหรอกครับสมุนไพรเป็นร้อยพันชนิดครับ ก็เลยเอาตำราจาก ป่าชาวบ้านแน่จากครูบาอาจารย์แน่ นะครับ ก็เลยมา บอกสู่พี่น้องฟังบางท่านบางคนก็จะบ่เคยเห็นต้นมัน บางท่านบางนั่นก็ขอว่าบ่าวอาจารย์ผู้ยุ ศึกษาจากต้นไม้ไป ถ่ายทำ ถ่ายพวกไม้ให้เบิ่งแน่ไม้แต่ละต้นเป็นยังไงครับถิ่นกำเนิดอยู่ยังไง บ่าวอาจารย์ก็ไปแล้วครับ แต่ก่อนก็บ่คิดว่าสิ เฮ็ดดอกพอดีกับทาง พี่น้องหรือว่าแฟนคลับหลายๆท่านก็เลยเรียกร้องมาว่า อยากเห็นธรรมชาตินะครับ ทุกท่านทุกคนอยาก ศึกษาสมุนไพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กลับมาเบิงนะครับมาเยี่ยมมายามบ่าวจานยินดีต้อนรับทุกท่านครับมาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้การศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สมุนไพรไทยโบราณ บางท่านบางคนก็คอมเมนต์มา ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ นี่ก็เอาใส่ยางเท่าๆกันถึงกำมือ จับปริมาณเท่าๆกันนะครับเด้อ นะครับ ยางเราเท่าๆกันประมาณกำมือหนึ่งนี่ละเป็นว่า กำมือนี่หมอซ้ำหนึ่งนะครับแต่ละหมอซ้ำนี่เลยครับ แล้วก็ใส่ตอกมัด เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่ามัดแต่ละมัดนี่เป็นจังไดนะครับ อาจารย์เอาเข้าไปอบ อยู่ไอ้โรงอบ พลังแสงอาทิตย์อยู่ บ่ทันได้แห้งแต่มื้อนี้มันสิค่ำก่อนเลยมาเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า โรงอบ สมุนไพรเนี่ยอบแห้งเป็นจังไดครับ พอดีเมื่อบ่าวจารย์มีโรงอบ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวโอ้คำขอเลยครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งแป๊บหนึ่งครับ สิพาเบิ่งไก่ได้พี่น้องเด้อบัด มัดแล้วสิเป็นจังซี่ครับ ครับ บ่มัดแล้วเป็นจังซี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อบัด เป็นยามัดโบราณ นะครับ สืบเนื่องภูมิปัญญาผู้เฒ่าเก่าๆจากป่าชาวบ้านไว้ นะครับเป็นผ้าเห็ดจังสี่พระอาจารย์ก็เลย บางท่านบางคนอยากเห็นนะครับ ว่าเห็ดจังได เป็นสี่ละครับ ศึกษาไว้นะครับ ใช่บ่ได้ใช้บ้าแบกหามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงกันและกันครับ อันนี้บางท่านบางคนอยากเห็นยาโบราณเป็นเห็ดจังได พระอาจารย์ก็เลยเห็ดในเบิ้งครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง หมองตากอบแห้งครับ นั่นแหละครับพอพาแล้วก็มาอบ นี่เป็นโรง อบแห้งพลังแสงอาทิตย์ครับ นี่สมุนไพรหลายๆอย่างครับบางชนิดกับฝาน บางชนิดกับผ้าครับ แบบฝานเนี่ยมันก็ออกไว้ ผู้เฒ่าโบราณก็เลยเอา ภูมิปัญญาผู้เฒ่าเก่าๆมาประยุกต์นำ มาศึกษาเบิ่ง นะครับเอาตอกมัดเนี่ยเป็น สูตรโบราณครับ นี่กำลังผ่าแล้ว อันนี้ผักกุ้มครับ บาง อันใดมันแห้งแล้วเอาไปมัด อันนี้อบสองแดดครับ อุณหภูมินี่อยู่ ถ้าแดดจัดๆก็อยู่อุณหภูมิอยู่80 ถึง 90ครับ ความร้อน ครับมือสองมือก็แห้งจัด นะครับเอาไป เฮ็ดเป็น ยาได้ครับ ต้องอบให้แห้งนี่ครับนี่เป็นโรงอบ สมุนไพรครับ อบวัตถุดิบซะก่อนครับ โรงนี้โรงใหญ่อยู่ครับ เป็น โรงอบ วัตถุดิบสมุนไพรครับ มีหน่วยงานส่งเสริมบ่าวจารย์ มาเฮ็ดให้ครับก็เป็นหน่วยงานนี้แหละครับ ของกระทรวง พลังงานแสงอาทิตย์ ก็เจ้าเรียกตนบ่าวจารย์ก็เจ้าเริ่มมาเฮ็ดให้ครับ อาจจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ โอ้ตะเวนที่ตกดินก่อนอยู่ ข้าพายา พาย ผักกุมอยู่ เดี๋ยวจังเบิ่งไปเดี๋ยวติดตามมาเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละมือแต่ละวันเนี่ยหาละมืออยู่ในป่ามันครับหา ถ่ายทำ ต้นไม้สมุนไพรให้พี่น้องเบิ่ง นะครับศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บางท่านบางท่านก็บ่เคยเห็นต้นสดบ่าวจารย์เลยไปถ่ายทำต้นสดให้เบิ่งครับ ครับบ่าวจารย์เฮ็ดกินเองนี่ครับ ก็เป็นตีพลานะครับ ได้เรียนตำลงตำรามาแล้วศึกษาจากครูบาอาจารย์มาหลาย ครูบาอาจารย์แล้วก็เลยมาเฮ็ดกินเองครับบ่าวจารย์เฮ็ดสมุนไพรกินเองเนี่ยพี่น้อง อันนี้ว่าตีพลา ครับที่เป็นอย่างว่าตีไปว่าสามนะครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาต้มกินครับเพิ่นเคยบอกสู่ฟัง เป็นสมุนไพรสร้างภูมิคุ้มกัน วิตามิน อย่างดีว่าซั่นว่าแต่ก่อนบ่มีวิตามินเนาะเพิ่นสิใช้สมุนไพรใส่ ผลไม้หรือหมากไม้นี่แหละครับ ภาษาอีสานเอิ้นหมักแหนครับ นี่ครับ หรือว่าภาษา กลางว่าสมอพิเภกนะครับ ก็มีสมอพิเภก ก็มีมะขามป้อม มีสมอไทยหรือมะขามป้อมล่ะครับ มะขามป้อม สมอไทยกับหมากสมอบ้านเฮานี่แหละครับ สามอย่างเนี่ยครับเป็นผลไม้ ที่วิตามิน สร้างภูมิคุ้มกัน นะครับเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บดี นะครับภูมิต้านทานสูงเพิ่นว่าจังซี่ครับ มีเอมาต้มใส่กันเด้อสามอย่างนี่ บ่าวจารย์ได้จื้อได้ก็เอามาเฮ็ดกินเองครับก็ดีครับเป็นยังบุญอยู่ครับ บ่าวจารย์ก็บ่ ไข้บ่ป่วยจักเที่ยนะครับ นะบ่าวจารย์กินสมุนไพรอยู่ตลอด ก็เลยได้มาศึกษาเรียนรู้ หลายๆอย่างหลายแนวอยู่ครับ อันนี้เป็นภาพเป็นมัดอยู่ก็มีครับ ครับแต่ก่อนเพิ่นอันนี้เป็นยาหมอครับที่เป็นมัดเป็นมัดจังซี่แหละครับ เป็นมัดจังซี่เป็นยาหมอนะครับมันยัง น่านจืดตัวท่านผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่ฟังเพิ่นเลยพาเป็นสีกๆเป็นมัดจังซี่แหละครับ สูตรนี้เป็น สูตร ตำรา แก้มึนซ่าขาลอย ผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่ฟังว่าจังซี่ครับบ่าวจารย์ก็เลยเอามา ถ่ายทำ เห็นให้พี่น้องเบิ่งบางท่านบางคนก็ อยากเห็นนะครับ อยากให้บ่าวจารย์เห็นให้เบิ่ง นะครับอย่าลืมนะครับเด้อนี่นะครับชื่อไว้ครับสามอย่างนี่แหละ นะครับ ถ้าท่านเป็น มือซ่าขาลอยนะครับสูตรนี้นะครับชื่อไว้เด้อเบิ่งอยู่ในคลิปบ่าวจารย์เด้อนะครับบ่าวจารย์ไทยทำรายการแต่ละต้น แต่ละอย่างไว้ให้เบิ่งแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวจารย์ไทยทำให้พี่น้องเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามบ่าวจารย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับยังติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ